อาการ
ท่านผู้แทนกรรมการ
เริ่มเวลานี้35ต้องอำนวยการร่วมด้วย
ตอนนี้ก็เริ่มนะครับเริ่มสถานการณ์การซ้อมเกิดขึ้นสถานการณ์นะครับก็มีเหตุเพลิงไหม้นะครับเกิดขึ้นแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย ทีม เข้า นะครับรายงานสถานการณ์ให้กับทางการแพทย์
มาจากเหตุเลยนะครับ ใครที่รู้ตัวว่าเดินได้อะไรได้ลุกขึ้นออกมาจากเหตุเลยนะครับ ใครที่รู้ตัวหรือว่าอะไรได้ลุกขึ้นเดินออกมาเลยนะครับลุกขึ้นนะครับ
นะครับที่มีอาการเป็นสีเขียวนะครับเดินออกจากครับนี่ครับทีมกู้ภัยก็เข้าทำการ ควบคุมเพลิง ขอสนับสนุนรถพยาบาลนะครับ รายงานเข้าไป ใน ระบบการแพทย์ของจังหวัดนะครับระบบการแพทย์ของจังหวัดก็จะส่งรถพยาบาลในพื้นที่ แล้วก็รถมูลนิธิต่างๆนะครับเข้ามาร่วมให้การช่วยเหลือ ระงับเหตุ ในภาพนะครับตอนนี้ก็จะเห็นว่าทีมดับเพลิงก็จะเข้า ในจุดเกิดเหตุนะครับตอนนี้การบูรณาการจัดตั้งจุดคัดกรอง นะครับหรือจุดทริอาจนะครับทำการแยก ประเภทของผู้ได้รับบาดเจ็บเพื่อจะทำการส่งต่อ เขียวเหลืองแดง
มีผู้ให้การช่วยเหลืออยู่ครับสีเขียว
ผู้บาดเจ็บที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในสีเขียวนะครับ ผู้บาดเจ็บสีแดงคืออาการสาหัสนะครับ ผู้บาดเจ็บสีเหลืองผู้บาดเจ็บที่ อาการปานกลางนะค่อนข้างสาหัส เขียวก็คือผู้บาดเจ็บที่สามารถช่วยเหลือตัวเอง ได้ถามตอบรู้เรื่องนะครับ นี้นะครับก็เป็นการ เข้าให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสีเขียวอยู่นะที่ ไฟไหม้นะครับการสมมติสถานการณ์ก็ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ผู้บาดเจ็บนะครับออกมาส่งต่อให้ทีมทางการแพทย์ นะครับเพื่อจะนำส่งต่อ ให้ทีมช่วยเหลือร่วมกตัญญูที่ทำการเตรียม นะครับรับหอนะครับที่เดินทาง ทางน้ำนะครับทีมกู้ชีพที่มาจากทางน้ำ กำลัง เดินทางมาถึงนะครับและจะเอาทีมกู้ชีพเข้า มูลที่ร่วมกตัญญูมูลที่ปอเต็กตึงนะครับก็ อาจขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ จุดคัดกรองก็ทำการ แยกอาการของผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ตามประเภทอาการ เขียวเหลืองแดงนะครับเพื่อจะทำการส่ง ให้ทีมทางการแพทย์นำ ส่งต่อนะครับรักษายังโรงพยาบาล ทั้ง โรงพยาบาลในพื้นที่นะครับ ของเทศบาลในพื้นที่ โรงพยาบาลในพื้นที่และก็อาสาสมัครมูลนิธินะครับที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดถูก ขอความช่วยเหลือระดมกำลังกันเข้ามานะครับใน สถานการณ์ซ้อมนะครับ ทาง มูลที่ร่วมกตัญญูได้ นำผู้ได้รับบาดเจ็บ ไปส่งให้นะครับเรือ ไปส่งให้ทางทีมเรือของ ตำรวจน้ำนะครับ กรมเจ้าท่าและก็อาสาสมัครมูลที่ร่วมกตัญญูที่เป็นทีมกู้ภัยอยู่ในภาคของพื้นน้ำ นำอุปกรณ์ลงจากอากาศยานนะครับ เข้าดูแลผู้บาดเจ็บ นะครับ ขึ้นรถพยาบาลแล้วก็ไปยังจุดเกิดเหตุ นะครับเดี๋ยวจะรับผู้ได้รับบาดเจ็บมาส่ง ต่อให้อากาศยานนะครับ
ครับเรียนเชิญคณะท่านผู้บริหารนะครับ
แต่ที่จริงมันมีรางอยู่ราง